バストメイドイン。
Real quick, I'ma pull up with my shit back. Nice, got myself a couple checks. I move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady.
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ POR ทู ยู นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีรับกบดำนะครับ วันนี้ก็จะสองตัวนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับนะ ผมจะมาบอกวิธีนะครับอ่าวิธีที่หนึ่งก็คือนี่นะครับขึ้นมาจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือล็อกอินครบหกวันนะครับผมก็จะได้รับกบดำหนึ่งตัวนะครับฟรีๆวิธีที่สองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำภารกิจนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนทำภารกิจรายวันครบนะครับผมสิบอันนะครับผมสิบอันแล้วก็จะได้รับดอกไม้นะครับผมดอกไม้สีเหลืองนะ แล้วก็กดที่พิเศษครับนี่ของผมล็อกอินแล้วก็ทำภารกิจทุกวันนะ จะได้สิบอันนะครับผมแล้วก็จะได้นี่นะครับอ่ากรอบดำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าล็อกอินแล้วก็ทำภารกิจครบเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับยี่สิบห้าอันโอ้โหผมว่าผมน่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเล่นด้วย จะได้นี่นะครับถ้าของใครทำครบยี่สิบอันจะได้ไฮเปอร์ลีโอนาร์ดแบบว่ากรอบชมพูนะครับผมไปหนึ่งตัว แล้วก็นี่นะครับผมจะไปรับรางวัลกันนี่ แล้วก็รอบนี้นะ จี เอ็ม ก็ได้ทำการแจกนะครับแจกตั๋ว อ่าแจกตั๋วนะครับนี่เยอะมากเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมได้เพิ่มมากี่ตัวนะครับประมาณนี้เลยโอเคครับรับรางวัลก่อน โอเครับรางวัลไปเลย รับรางวัลรับของรางวัลทั้งหมดแล้วโอเคครับแล้วก็อ่ากบดำอีกตัวหนึ่งก็คือนี่นะครับหอคอยไร้ขีดจำกัดนี่ ทั้งหมดก็สามตัวนะครับฟรีๆนี่อันนี้สำหรับใครที่ลืมนะครับยังไม่ได้มาทำก็มาไต่หอคอยด้วยนะครับผมนี่หอคอยชั้นที่สี่สิบแปดนะครับสี่สิบเก้านี่สี่สิบเก้าก็จะได้กบดำนะครับสี่สิบแปดกบแดงแล้วก็ห้าสิบกบชมพูนะครับผมอ่าอย่าลืมมาไต่กันด้วยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไต่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าวิธีการไต่หอคอยไวๆทำแบบไหนนะครับคือมือใหม่ก็สามารถทำได้นะวิธีนี้นะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าชินจังผมอัพได้ level max แล้วหรือยัง เดี๋ยวกดฟิลเตอร์ก่อน filter hyper สามดาว ชนิดพิเศษ เอ้าไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่เหรอ ชนิดพิเศษอ๋อขั้นสูงสุดครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวมันต้องแปดตัวขาดอีกหนึ่งตัวครับขาดอีกหนึ่งตัวผมต้องล็อกอินครบหกวันและก็หรือไม่ก็อันนี้นะมาไต่หอคอย หรือไม่ก็นี่ห้องทดลองลับ เดี๋ยวผมขาดอีกหนึ่งตัวผมจะได้ชินจัง hyper แล้วนะครับผมนี่มาดีตรงนี้ก็หากบดำได้ โอเคกบขาดอีกหนึ่งตัวผมก็จะได้กบดำแล้วเอ้ย อ่ากบดำขาดอีกหนึ่งตัวผมก็จะได้ชินจังแล้วนะครับผมชินจัง level max นะครับผมนี่ผมได้ตั๋วมาสิบ สามสิบใบใช่ไหมเมื่อกี้ไม่จำไม่ได้ว่ะโอเคผมจะลองสุ่มไอตัวนี้ดูนะครับผมนี่ เซลลี่ เซลลี่ยิงอากาศนะนี่แล้วเขามีอีเวนต์อัปเดตมานะครับผมนี่ก็คือเพิ่ม โอกาสได้กบชมพูนะครับใครที่มีพลังเติมก็มาเติมเล่นกันได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มหาไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่าไป มาลุ้นกันครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห นักต่อสู้ศิลปะป้องกันตัวโหบอกคำเดียวเลยครับว่าตัวนี้กระจอกมาก <laughs> เอาใหม่ครับไปอีกสักหนึ่งรอบ เหลือสามสิบว่ะสามสิบตัวเอาไงดีวะทุกคน แม่งมันมือว่ะ มาครับตัวนี้กันเอ็ดเวิร์ดบินโอตัวบินด้วยได้ตัวบินมาแม่มดน้อยสัตว์ บินแต่ว่าบินต่ำนะ <laughs> เป็นตัวบินต่ำโอเคลองสุ่มเอ็ดเวิร์ดสักตัวได้ปะ เอ็ดเวิร์ดก็ดีวะ มาครับ มาครับผม yes เอ็ดเวิร์ดลูกโป่ง สัตว์เอ้ยโอเคตัวการบินอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวพักก่อนนะ เดี๋ยวพักก่อนนะครับถ้ายังไม่ได้นะ มาครับ โอ้โหเซลลี่เซลลี่จริงด้วยเซลลี่น้ำแข็งมาหน่อยดี โอ้ไปอีกทีนึงแม่งมันมือว่ะทุกคน มันว่ะ มาครับมาครับ ออกหน่อยเหอะ ออกหน่อยเหอะนาวิกโยธิน หรือเราไปลองเอ็ดเวิร์ดบินดีกว่าไหม เอาไงดีครับมาเอาอีกทีนึง อย่ายอมแพ้ครับ คนไทยสู้ไม่ถอยหัวใจวาวุ่นมาครับ เกี่ยวอะไรกันวะ มาแล้ว มาบเข้าให้เด็กประถมมาว่ะเอ็ดเวิร์ดบินไปทีนึงมาสุ่มให้หมดเลยมา สุ่มให้หมดเลยครับแม่งมันมือว่ะว่าจะรอโคลโบช่างแม่งแล้ว มาครับมาครับ มาหน่อยเออมาหน่อยเออครับ มาหน่อยเออครับเซลลี่โอ้โหเอ็ดเวิร์ดบินไม่มาว่ะ โอเคไม่เป็นไรไปใหม่ครับเซลลี่อันสุดท้ายแล้วครับผมอ๋อสไลด์สปัสสบัสบลโก มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้เพียง จงมา จงมา จงมาจงมา บ่าวพเนจรก็มาว่ะโอ้โห ถือว่าเคลือมากครับรอบนี้สุ่มไปกี่ตัวเนี่ย นี่นะครับที่ได้ทั้งหมดก็คือประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว โอเคเกลือครับคลิปนี้ โอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วเกลือมากๆเลย